สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามีน้องคนนี้นะคะ เป็นน้อง PinkChampagne นะคะ มาจริงๆ อีกกล่องหนึ่งยังมาไม่ถึงนะคะ กล่องนี้มาถึงก่อนได้ประมาณ สองสาม วัน อีกกล่องหนึ่งก็คือติดค้างอยู่ยังไม่มานะ ก็คือนี่นะน้องก็จะมีความ คือตอนนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย คือจะเห็นน้องเป็นสีเขียวนะคะ เห็นน้องเป็นสีเขียว แล้วก็ตรงปลายๆเขาจะมีเหมือนเป็นจุดชมพูนะคะ นี่เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูปึ๊บ นี่นะคะ กลีบเขาก็จะมีความแบบ อวบๆนิดนึงนะ ซึ่งจริงๆอวบได้มากกว่านี้อีกนะ อันนี้นะคะก็ ถามว่าเลี้ยงแล้วน้องเขาชื่อ PinkChampagne ใช่ไหม แล้วมันพิงยังไงนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้นะคะ เป็นต้นที่เพนเลี้ยงมาไว้สักประมาณ นานแล้วว่าหลายเดือนแล้วนะคะ ก็เลี้ยงจนน้องรากเดินดี แข็งแรงแล้วนะคะ เพนก็เลยจับเทรนแดดนะคะ แล้วก็น้องก็จะได้สีแบบนี้ ตอนมาแรกๆก็เขียวแบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยากทดลองเลี้ยงดูนะคะว่าเราจะสามารถเปลี่ยนสีของน้องเขาได้ไหมนะคะ ซึ่งก็มีตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยนะคะ และในรอบนี้นะคะที่น้องเข้ามารอบแรกน้องเข้ามาสิบต้น แต่เห็นในนี้เหมือนมีเก้าต้นใช่ไหม เพนได้ทำการจิกไว้หนึ่งต้นนะคะ จิกไว้ทำไมหนึ่งต้น จิกไว้เพื่อเลี้ยงไปพร้อมๆกับทุกคนนะ ทุกคน รั่นรินทำไม เลี้ยงไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ จะได้ทำให้ดูด้วยว่าสีเข้ามายังไง เราจะทำสีได้ไหม แล้วมันจะแบบต้องทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเพนจะทำ คลิปแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆนะคะ เนี่ยตอนนี้เริ่มมา อ่า น้องคนนี้เขาไม่มีรากนะ น้องคนนี้เขาไม่มีราก นะ ก็เลยเก็บน้องคนนี้ไว้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ระหว่างเขาเดินทางก็ เขารอจนรากงอก แล้วนะคะ ก็เลย ส่วนใหญ่นะคะ น้องเขาก็มีรากงอกออกมาแล้ว อันนี้ยังไม่มี แต่ส่วนใหญ่อะ ส่วนใหญ่มันจะมีออกมาละ เนี่ยนะคะ รากเขาเริ่มออกมาละ นี่นะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ของ ไลน์ ให้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแจ้งราคา แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูนะคะ ทุกคนจะได้เลือกกันนะคะ ว่าชอบอันไหนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย